นี่นะครับ ลุงเขาจะสาธิตให้ดูนะครับ การตัด อ่าไผ่นะครับไผ่ เป็นไม้ไผ่ครับ เรามาสับอีกทีหนึ่งแล้วก็มาตัดครับ มาตัด มันจะได้แผ่นแบบนี้ครับ แผ่นใหญ่ๆครับ ให้อาบอเขาตัดนะครับ ให้ลุงเขาตัดนะครับ พอตัดเสร็จ แล้วก็ จะมาทำเป็นแบบนี้นะครับ นี่
哦哟呵呀！
来破龙，来破头那个体也好没？
นี่นะครับคือการทำบ้านแบบ akha นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆบ้านนะครับ
那几个那几个那那。
ดั้งเดิมนะครับ สบายๆ นี่นะครับ ดูกุ๊กอีกคนหนึ่งนะครับ กุ๊กอาข่านะครับ กำลัง กำลังทำกับข้าวนะครับ เนื้อนะครับ เนื้อเนื้อ ผมว่าน่าจะอร่อยนะครับ